วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการปิดโหมดความปลอดภัยนี่นะครับโทรศัพท์ Android นะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ จะขึ้นแบบนี้ครับนี่จะขึ้นคำว่าโหมดความปลอดภัยนะครับ วิธีแก้มี สอง วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ให้ปิดเปิดเครื่องใหม่ก็หายแล้วครับ แต่ถ้ามันไม่หายนะครับ เรามาดูวิธีที่สองกันครับ แล้วก็มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องรวนมากนะครับ ทุกคนอ่ะให้ดูก่อนเนี่ยแอปที่ผมมีอยู่นี่หายไปหมดเลยนะครับเนี่ยอ่าโอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับ เป็นเวลา สิบ วินะครับเรามาพูดถึงโหมดความปลอดภัยสักหน่อยดีกว่า โหมดความปลอดภัยนะครับ มีไว้สำหรับแก้ไขเวลามีแอปบางแอปนะครับทำให้โทรศัพท์เรามีปัญหานะครับ เครื่องค้างนะครับ โหมดความปลอดภัยสามารถจัดการอถอนการติดตั้งแอปเหล่านั้นได้นะครับทำให้เราสามารถใช้มือถือได้ปกตินะครับทีนี้เรามาดูวิธีปิดกันอ่านสิบ วิแล้วนะครับ พอเสร็จปุ๊บให้เรากด restart เครื่องครับ กด reboot เลยครับ นี่นะครับ กด reboot ไปเลย ถ้าใครมีปัญหานี้อยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วทีนี้ก็รอเครื่อง reboot ครับ ถ้าใครนะครับทำตามขั้นตอนเหล่านี้นะครับ แล้วเครื่องยังขึ้นโหมดความปลอดภัยหรือ SafeMode อยู่นะครับก็ให้ทุกคนนะครับ ไปที่ศูนย์บริการโทรศัพท์ที่ท่านซื้อมาหรือว่าตามศูนย์ตามช็อปเนี่ยครับ เพื่อไปให้ช่างแก้ไขต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนะนำวิธีเบื้องต้นนะครับ ที่ทุกคนสามารถแก้ไขกันเองได้นะ นี่ก็รอครับ reboot ก็จะเห็นได้ว่าจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำเครื่องมันมันขึ้นว่า Fast Boot นะครับ พอรีเสร็จปุ๊บก็เจออาการนี้ต่อเลยครับ สามารถไปดูอีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้อ่าแล้วครับ มาดูกันว่าหายไหมอ่านี่ครับ ให้ทุกคนนะครับ สังเกตนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมให้ดูแอปไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเทียบไว้ให้อ่าสองหน้าจอแล้วกันนะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่นี่ครับแอปกลับมาแล้วครับ จากเมื่อกี้ที่ไม่มีเลยนะครับ อืมเป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครนะครับไม่หายผมก็แนะนำให้ไปหาที่ช็อปที่ศูนย์นะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆจะได้เป็นความรู้ให้เพื่อนๆแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันได้เองนะครับ และถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์หรือมีปัญหานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะมาตอบเป็นคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน